สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องก้าวไกล ก้าวไกล เพิ่งมีเรื่องมาหมาดๆนะครับเรื่องของ การคุกคามทางเพศไม่ใช่รายที่หนึ่งไม่ใช่รายที่สองไม่ใช่รายที่สามไม่ใช่รายที่สี่มีมาหลายรายติดต่อกัน นะครับตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีการขับ สสออกอีกหนึ่งคน นะครับแต่อีกหนึ่งคนก็ ทำทันบนไว้แต่ยิ่งทำยิ่งเกิดความวุ่นวาย
ผู้บริหารพรรคก้าวไกลทุกท่านครับ วันนี้พวกเรา ประชาชน มายื่นหนังสือให้กับพวกท่าน เราได้มีการประสานงานไปแล้ว ว่าเราจะมายื่นหนังสือ ที่ตึกไทยซัมมิต เราได้ขออนุญาตเจ้าหน้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ท่านปฏิเสธที่จะมารับหนังสือจากพวกเรา เราต้องฝากเสียงนี้ไปถึงพวกท่าน เราจะใช้เวลาทำกิจกรรมประมาณหนึ่งชั่วโมง ถ้าท่านไม่มารับหนังสือจากพวกเรา แสดงว่าท่านไม่ยอมรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชน โปรดฟังอีกครั้ง ถ้าท่านไม่มารับหนังสือของพวกเรา ถือว่าท่านไม่รับฟังเสียงของพี่น้องประชาชน นี่เราไม่ได้มาทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง ฝากไปถึง น้องๆด้อมส้มหรือกองเชียร์พรรคส้มทุกคน กิจกรรมวันนี้ เป็นกิจกรรมที่เราทำเพื่อสังคม การคุกคามของสสในพรรคก้าวไกล ไม่ควรเกิดขึ้น แต่มันเกิดขึ้นแล้วพี่น้องประชาชน ในการเกิดขึ้นแทนที่พรรคก้าวไกลจะแสดงความรับผิดชอบ กลับไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆให้พี่น้องประชาชนเห็น แต่พรรคก้าวไกล กลับไปชี้หน้าด่าพรรคอื่น ว่าสกปรก แต่พรรคก้าวไกลเอง ลืมดูในบ้านของตัวเองว่าขยะเต็มบ้าน กลับไม่ทำความสะอาดบ้านของตัวเอง วันนี้ เราจึงต้องออกมาในฐานะประชาชน พรรคก้าวไกล ต้องแสดงความชัดเจนให้ประชาชนได้เห็น สิ่งที่พรรคก้าวไกลทำวันนี้ต้องบอกพี่น้องนะฮะ คนที่ถูกคุกคามเนี่ย คือน้องที่ทำงานให้กับพรรคก้าวไกลเอง ซึ่งคุณเปิดรับสมัครอาสาสมัคร เพื่อไปช่วยคุณหาเสียง แต่คุณกลับไปทำพฤติกรรมคุกคามของน้องที่มีหัวจิตหัวใจ รักพรรคก้าวไกลของคุณ น้องเขามีจิตมีใจที่จะมาช่วยคุณในตอนหาเสียง เงินทองก็ไม่ได้คิดเป็นอาสาสมัคร แต่เจอสสหรือว่าที่ผู้สมัครพรรคก้าวไกล ทำการคุกคามทางเพศ ตามที่ท่านได้เห็นในสื่อต่างๆวันนี้เราจึงออกมาเรียกร้อง เพื่อไม่ให้เป็นบรรทัดฐาน ต่อไปนี้สสที่มีพฤติกรรมแบบนี้ ต้องถูกสังคมตั้งคำถาม แต่ถ้าวันนี้พรรคก้าวไกลไม่ทำอะไรเลย นิ่งเฉย เวลาคนในพรรคตัวเองผิด ไม่กล้าที่จะพูดแสดงความเห็น คนในพรรคไม่เคยออกมาให้ข่าว ว่าพฤติกรรมแบบนี้ไม่ควรทำ แต่สสพรรคอื่น คุณกลับไปโจมตีเขา
ทนเห็นความเจ็บปวดที่ผู้หญิง ต้องถูกรังแกต้องถูกคุกคาม โดยนักการเมืองพรรคหนึ่งซึ่งมักจะอ้างความเป็นคนรุ่นใหม่ มักจะอ้างเรื่องสิทธิเสรีภาพมักจะอ้างเรื่องสิทธิมนุษยชน แต่เมื่อเกิดเหตุการล่วงละเมิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตั้งแต่อดีตผู้บริหารพรรคนะครับที่มีการเหยียดกดเหยียดทางเพศต่อภรรยาตัวเองนะครับ ไปจนถึงสสซึ่ง มีศักยภาพสูงส่งในสังคมไทยก็มีการทำร้ายแฟนตัวเองและมีการคุกคามทางเพศซ้ำแล้วซ้ำอีกเสมือนหนึ่งการข่มขืนซ้ำสังคมไทย เราจะปล่อยไว้อย่างนี้ต่อไปไม่ได้ เราจึงจัดกิจกรรมวันนี้ขึ้นมา โดยเห็นว่าการคุกคามทางเพศควรจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในวันนี้และไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่เป็นปัญหาสังคมที่เรื้อรังและลุกลามบานปลายโดยพรรคก้าวไกลเป็นผู้จุดประกายเรื่องนี้ไว้นะครับรวมทั้งสิ่งที่เห็นเกิดขึ้นก็คือในบรรดาการเคลื่อนไหวต่างๆก่อนหน้านี้ ก็หายเงียบไปหมดเลยเสมือนหนึ่งว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนให้พรรคก้าวไกลฮึกเหิมและ ลำพองใจอยากทำอะไรก็ได้อย่างนั้นหรือนะครับวันนี้ผมจึงขออนุญาตมาเป็นตัวแทน ผู้ที่ถูกคุกคามทางเพศหรือเหยื่อก้าวไกล รวมทั้ง ความรู้สึกเจ็บปวดในใจที่อยากจะระบายดังนี้นะครับ ความในใจสีดาถึงผู้บริหารพรรคก้าวไกล กว่าที่เราจะรวบรวมความกล้าหาญ ออกมาพูดกับสังคมว่า เราถูกผู้ชายทำร้ายร่างกายและคุกคามทางเพศ เราต้องรวบรวมความกล้าและใช้พลังใจมากแค่ไหน แต่เมื่อออกมาพูดแล้วกลับถูกนินทาใส่ร้ายและตั้งข้อสงสัยจากแฟนด้อมของพวกคุณ โดยที่คนในพรรคไม่ได้ห้ามปรามแต่อย่างใด พรรคก้าวไกลกำลังสร้างมาตรฐานใหม่ให้เหยื่อต้องออกมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเองต่อไปเหยื่อที่ไหนจะกล้าออกมาพูดเพราะเสมือนหนึ่งการถูกข่มขืนซ้ำการมาครั้งนี้ของเราเราไม่ได้มาขอให้พรรคก้าวไกลทำอะไรสูงส่งไปกว่ามาตรฐานของสังคมเราขอเพียงให้พรรคก้าวไกลทำตามอุดมการณ์ของพรรคก้าวไกลในอดีตอย่างเป็นรูปธรรม โดยเรามีข้อเรียกร้องสามข้อดังนี้ข้อที่หนึ่ง พรรคก้าวไกลต้องมี mindset ใหม่ว่าการทำร้ายร่างกายและคุกคามทางเพศเป็นเรื่องใหญ่ของสังคมการคุกคามทางเพศไม่ใช่เรื่องส่วนตัวไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคลไม่ใช่เรื่องเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่เป็นภัยคุกคามทางสังคมที่รุนแรงที่สุดรูปแบบหนึ่ง ที่ต้องช่วยกันแก้ไขอย่างจริงจังและเป็นระบบ
นะคะก็ออกมาเรียกร้อง
ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวขออนุญาต
พรรคก้าวไกลสามข้อนะทุกคน
ให้สื่อมวลชนเดี๋ยวจะลงไปอยู่ด้านหน้านะครับ
ว่าให้มีการเปลี่ยน mindset นะคะให้เห็นคุณค่า
เพื่อที่จะได้ฝากข้อความเหล่านี้ไปยัง
ความสำคัญของเพศหญิง
สส ก้าวไกลแล้วก็อยากให้
ให้มากกว่าเดิมนะคะ
ยันตรงนี้ครับอย่างที่สามคือว่า จากที่สิ่งที่ผู้ร้องร้องในทุกกรณีนะครับผมไม่ได้มีพฤติกรรมตามที่ผู้ร้องร้อง ในทุกในทุกพฤติกรรมโดยเฉพาะเรื่องของคุกคามทางเพศนะครับและอย่างสุดท้ายก็คือฝากพี่น้องครับว่าวันนี้ผมยังคงทำงานเจ็ดวันทุกวันเหมือนที่ยังคงทำงานอยู่ทุกวันอย่างหนักหน่วงตามที่ทุกคนเห็นถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้โพสโซเชียลแต่ปัญหาไม่ว่าจะเป็นพี่หนาปัญหาบางขุนเทียนไม่ว่าจะเป็นปัญหาลิงที่คาราคาซังปัญหาน้ำท่วมที่ไม่เคยแก้ไขปัญหาได้วันนี้พวกเราทั้งผมแล้วก็สำนักงานเขตบางขุนเทียนก็ยังพยายามอยู่พี่น้องจอมทองที่ไม่เรื่องของพระรามสองวันนี้เราก็ลงประสานกับกรมทางหลวงต่อเพื่อจะปิดตำนานถนนพระรามสองให้ได้และท้ายสุดคือปัญหาต่างๆทั้งหมดทั้งมวลนั้นผมก็ยังคงเดินหน้าทำงานตรงนี้เต็มที่วันนี้ก็เลยตั้งใจนะครับต้องขอโทษอีกหนึ่งครั้งขอโทษจริงๆที่เงียบหายไปที่ทำให้ทุกคนลำบากใจในวันนี้ครับและเราทราบดีแล้วครับว่าการเงียบหายครั้งนี้ไม่ได้ส่งผลดีกับใครแล้ววันนี้ผมพร้อมครับที่จะเข้าสู่ในกระบวนการของชั้นกกตอย่างสุดความสามารถ
เห็นการแถลงข่าวก่อนล่วงหน้า ของทางกรรมการบริหารพรรคบางท่าน นะครับก่อนล่วงหน้านะครับผมย้ำซึ่งในลักษณะนี้มันเป็นการชี้นำหรือเปล่า แล้วก็การแถลงก่อนวันที่จะมีการตัดสินนะครับคือเมื่อวาน ก่อนหน้าประมาณสองวันก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ซึ่งผมต้องถามว่าความเป็นธรรมในส่วนนี้ซึ่งผมก็ไม่ขออนุญาตก้าวล่วงว่าทำไปเพราะอะไร นะครับแล้วเสียงในการโหวตเมื่อวานนี้ถึงแม้มันจะออกมาในลักษณะนั้นซึ่งผมก็ยอมรับมติของพรรคยอมรับมติของเพื่อนๆสสทุกคนนะครับที่มีการ โหวตแล้วก็ให้มันจบ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ดีกับผมที่จะได้ move on ต่อ
บาปกรรมกำลังไล่ล่าพลพรรคก้าวไกลและบรรดาสาวกเข้าให้ซะแล้วล่ะครับ เพราะว่าคดีความต่างๆที่ก่อเรื่องก่อราวสนุกสนานวุ่นวายกันไปทั่วตั้งแต่ปีหกสามเป็นต้นมา รู้สึกว่าหลังเลือกตั้งมานี่จะเริ่มผลิดอกออกผล หลายคนถูกตัดสินติดคุกไปตามๆกันครับ มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่โทนานุโทษ แต่ที่แน่ๆที่ทุกคนเหมือนกันก็คือ ต่างคนต่างคอตกโดดเดี่ยวอยู่หน้าบัลลังก์ครับ ไอ้บรรดานายทุนไอ้บรรดานักการเมืองที่มาคอยยุแยงปลุกปั่นล้างสมองน่ะ หายจ้อยไม่มีใครมาใกล้ครับ มีแต่พ่อแม่มีแต่ครอบครัวครับที่ต้องมาร้องไห้ส่งลูกส่งหลาน เข้าคุก หลายคนออกจากคุกมาได้ก็พบว่าครอบครัวล่มสลายแล้วเคยมีแฟนเขาก็ไปมีผัวใหม่แล้ว ลูกก็วุ่นวายกันต่อละครับ เนี่ย คงต้องชดใช้กรรมกันไปต่ออีกชั่วชีวิต ล่าสุดระดับสสเองก็โดนครับสสแจ้กับสสปูอัดครับ นี่ก็ตัดสินกันเองศาลเตี้ยภายในพรรคเลยครับแจ้นี่ถูกถีบหัวส่งออกจากพรรคไปเลยไม่รู้ใครจะรับ ส่วนปูอัดเนี่ยเห็นว่าเป็นเพื่อนไอติม ก็ช่วยกันนะครับนี่ก็พิสูจน์ว่าก้าวไกลเนี่ยเขาเล่นพรรคเล่นพวกเหมือนกัน เรื่องนี้คงไม่จบง่ายๆสังคมคงตามตรวจสอบ แต่ที่แน่ๆก็คือ ผมเห็นสองคนนี้ให้สัมภาษณ์ครับ แววตานี่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวครับ นี่ถ้าอยู่คนเดียวคงร้องไห้ไปแล้ว เพราะอะไร ก็เพราะว่าไอ้สองคนเนี่ย เป็นต้นเหตุทำให้มีการเลือกตั้งซ่อมใหม่ถ้าบีบให้เขาลาออกแล้วนะ และเขาจะต้องชดใช้หนี้สิบห้าล้านเลือกตั้งซ่อมครับ ไม่สนุกแน่นอนครับเป็นหนี้สิบห้าล้านจะทำมาหากินอะไรดูแต่ละคนนี่ก็ไม่ใช่ทรงคนรวยหรอก สังคมจะให้การยอมรับไหมจะไปทำงานอะไรครับ ซ้ำร้ายกว่านั้นนี่คือชีวิตที่เหลือเนี่ยจะมองหน้าเมียยังไงเมียจะยอมรับเหรอคุณไปวุ่นวายกับผู้หญิงคนอื่นจนกระทั่งเกิดเรื่องเกิดราวเนี่ย จะสู้หน้าลูกเมียยังไงต่อ ชีวิตที่เหลือตกนรกครับบอกเลยครับ
ภายในพรรคไม่ว่าจะเป็นวิโรจน์ไม่ว่าจะเป็นไอซ์นะครับแล้วก็สสหญิงอีกหลายคนแสดงความไม่พอใจฮะ ที่ปรากฏว่าคณะกรรมการของก้าวไกลเนี่ย ได้มีการปกป้องบุคคลที่เข้าทำการคุกคาม นะฮะแล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศ เจ้าที่หญิงหรืออาสาสมัครสาวๆในพรรค ทำให้เกิดความไม่พอใจเกิดการเปิดโปง นะครับ ซึ่งไอติมก็ปฏิเสธนะซึ่งเป็นประธานในการสอบสวนก็ปฏิเสธ บอกว่าเขาเนี่ยต้องการให้ขับออกทั้งสองคนแต่ปรากฏว่าคณะกรรมการให้ขับออกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนเนี่ย ไม่ขับออก นะครับก่อนหน้านั้นอีแทนคุณกับกลุ่มคนเสื้อแดง นะฮะ ซึ่งเสื้อเหลืองเสื้อแดงก็ไปบุกพรรคก้าวไกลเรียกร้องให้ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง กับผู้ที่กระทำความผิด ซึ่งที่ผ่านมาก็พรรคประชาธิปัตย์ก็เจอลักษณะเดียวกันนะ ตอนนี้ก้าวไกลใช้วิธีการแก้ไขปัญหาด้วยการขับคนเหล่านี้ออกจากพรรค ยังคงต้องมีการสอบ <coughs> สอบสวนอีกหลายคดีนะครับ แต่การแก้ไขปัญหาของก้าวไกลตอนนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะฮะสวสมชายแสวงการฮะซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการวุฒิสมาชิกเนี่ย ก็ได้โพสต์ข้อความว่าการไล่ออกของสสนะกับการขับออกเนี่ย ก็สุดท้ายก็เดี๋ยวก็ไปอยู่กับพรรคนอมินีสสเหล่านั้นก็ไม่ยอมลาออกจากการเป็นสสนะครับแต่สิ่งที่เราได้เห็นตอนนี้คืออะไรนะครับที่เราได้เห็นตอนนี้ก็คือ ได้มีการล่วงละเมิดทางเพศจริง นะครับและเกิดขึ้นบ่อยมาก นะครับเรื่องของก้าวไกลนะครับที่มีการล่วงละเมิดทางเพศที่ผ่านมาเขาเป็นพรรคการเมืองที่เรียกร้อง <coughs> นะเรื่องปกป้องเรื่องการละเมิดทางเพศ มีการดูหมิ่น เสียดสีของม็อบสามนิ้ว นะต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ล่าสุด ช่อ ปิยบุตร นะฮะ แล้วก็ธนาธร อัยการนะฮะได้ให้ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม นะกับทั้งสามคน ที่เข้าองค์ประกอบความผิดตามมาตราหนึ่งหกยุยงปลุกปั่น นะครับไปให้ม็อบสามนิ้วออกมาชุมนุมประท้วงจนเป็นที่มาของการบุกพระบรมมหาราชวัง นะครับ ก็เลยถูกไปสอบปากคำเพิ่มเติมฮะ ก็น่าจะโดนแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในภายหลังหรืออาจจะโดนในวันทันทีในวันดังกล่าวนะครับ <coughs> ทำให้กรณีนี้อัยการขอให้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับบุคคลดังกล่าวอัยการเป็นองค์กรอิสระนะครับ ตอนนี้ ก้าวไกลคะแนนนิยมกำลังตกลง นะครับ จากคะแนนพุ่งสูงปี๊ดความเชื่อพุ่งสูงปี๊ดก็กำลังตกลงอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศนะครับตอนนี้ถูกถอดเกล็ด จากทั้งเสื้อเหลืองจากทั้งเสื้อแดงไปจับมือกัน บุก ที่ก้าวไกลนะ ก้าวไกลอยู่ที่ไหนอยู่ที่บริษัทไทยสมิตไทยสมิตของใครธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ นะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการถอดเกล็ดแล้วก็ยังเป็นการประจานนะครับพรรคก้าวไกลอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ยังไม่จบถึงแม้จะขับสสออก ถึงแม้ว่าจะทำทานบน เมื่อไรก็ตาม ถ้ามีคนไปฟ้องร้องต่อศาล เรื่องคุณธรรมและจริยธรรมของนักการเมือง นะครับ แน่นอนฮะ งานนี้ รอดยากฮะไม่เว้นว่าจะเป็นสส ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองนะฮะรอดยากแต่อย่างไรก็ตามเอาแน่ๆ เรื่องของการนำเรื่องของมาตราหนึ่งสองมาหาเสียง เรื่องของการถือหุ้นของพิธาเนี่ยนะฮะการถือหุ้นพิธาอาจจะเป็นความผิดส่วนตัวแต่การนำเรื่องของมาตราหนึ่งสองเนี่ยตายยกเข่งถ้าโดนขึ้นมาเรื่องนี้น่าสนใจกว่าฮะซึ่งตอนนี้คะแนนนิยมของพรรคก้าวไกลกำลังดาวลงและดาวลง หลักเหล่านี้เรียกว่าทฤษฎีลูกตุ้มนาฬิกานั่นเอง การเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจ อำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ถ้ามีใครถามว่าเธอคือชนชาติใด หากคำตอบเธอคือไทย แล้วหมายถึงชาติเดียวกัน คือบ้านหลังนี้ที่เราทุกคนผูกพัน ย่อมมีหลายอย่างในบ้าน ที่ต้องช่วยกันดูแล จะเกิดภาคไหน เราก็คือไทยด้วยกัน มีหลักให้เรายึดมั่น และนั่นก็คือแก่นแท้ จิตวิญญาณไทย อ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอ ถอยได้แต่อย่ายอมแพ้ ให้แก่อายุติธรรม ลูกหลานเอ่ยสามสีบนพื้นไตรรงค์นั่นคือความหมายตรงๆยังคงเป็นเสาหลักค้ำให้ไทยเป็นไทย อย่าให้ใครมาครอบงำเสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้าเป็นศัตรูคอร์รัปชัน จงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดี รักสามัคคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง ลูกหลานเอ๋ สามสีบนพื้นไตรรงค์ นั่นคือความหมายตรงตรงยังคงเป็นเสาหลัก ให้ไทยเป็นไทย อย่าให้ใครมาครอบงำเสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้าเป็นศัตรูคอรับชัน จงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดีรักษามัคคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง